เอาครับคือ ทางผู้เสียหายเขาอยู่ข้างในอยู่นะครับก็คงไม่กล้าออกมาเจอนักข่าวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตอบแทนให้ คือนี้นะครับจากการซักถามสอบสวนนะครับนะเราก็เอาพนักงานสอบสวนของท้องที่มาสอบปากคำนี่เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นจากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยเขาให้การว่าเมื่อกันยาปี65นะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับ นะเขาเนี่ยให้แอมเนี่ยยืมเงินไป 250,000 นะและแอมเนี่ย เขาเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นโควิดนะ แอมเนี่ยก็เลยเอายามาให้กินโดยแอมเนี่ยบอกว่าที่บ้านแอมเนี่ยทำสมุนไพรนะก็คือว่าบ้านแอมเนี่ยพี่สาวเขาเป็นเภสัชเขาเปิดร้านขายยา อันนี้ประเด็นสำคัญนะ แอมก็เลยเอายาแคปซูลเนี่ยมาให้เขากิน เขาก็กินเพราะเขามองว่าแอมบอกว่าเป็นสมุนไพรนะการโควิดได้นะ พอเขากินไปเนี่ยนะไม่เกิน20 นาที เขาเนี่ยพอหลังจากกินแล้วเนี่ยเขานัดกับแอมว่า เดี๋ยวไปเจอที่ร้านขายข้าวนะจะไปทานข้าวกันต่อนะที่โรบินสัน พอหลังจากทานไปเนี่ยต่างคนต่างขับรถไป นะเขาขับรถออกมาได้สักแป๊บเดียวไม่ประมาณ20 นาทีเขาก็มีอาการ หายใจไม่ออก พยายามสูดลมหายใจพยายามสูดลมหายใจเท่าไหร่ก็หายใจไม่เข้า มือนี่แข็ง นะฮะ เขาก็โทรศัพท์ไปหาแอมนะว่าตอนนี้เขาไม่ไหวแล้ว ให้แอมมาช่วยดูหน่อยแอมเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาหลงทาง เขาออกจากไอ้จุดแรกเนี่ยเขาจะเข้าโรบินสันเนี่ยเขาไปผิดทาง นะ เขาก็เลยจอดรถแล้วกดหมายเลขโทรศัพท์1699นะก็ของกระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่ารถ ambulance เนี่ยมาเร็ว นะ ก็มาเขาสามารถลงจากรถได้ แล้วเดินไปขึ้นรถ ambulance นะพอขึ้น ambulance หลังจากนั้นเขาหมดสติไปเลยก็คือหัวใจหยุดเต้นหมอบอกว่าหัวใจหยุดเต้นก็คือตายไปแล้วนะครับ นะเขาตายไปตั้งแต่เขาอยู่หน้าโรบินสันแล้วหมอบอกว่าเขาตายไปตั้งแต่อยู่หน้าโรบินสันแต่พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยโชคดีที่หมอปั๊มหัวใจแล้ว กลับมาได้ นะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ รู้สึกลังเลเพราะเขาก็ไม่เชื่อว่าแอมเนี่ย จะทำกับเขาได้นะเขาก็ไม่คิดอะไรมากเขาคิดว่าเขาน่าจะแพ้สารบางตัว ในสมุนไพร เขาเลยไม่ได้สนใจอะไรนะ พอต่อมาเขามาเห็นเหตุการณ์นี้และเกิดหลายๆเหตุเกิดหลายคนโดยเฉพาะคนแวดล้อมเขาที่เป็นเจ้าหนี้แอมเขาก็เลยมาให้การ เขาก็เลยเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยน่าโดนวางยา แล้วเขาก็ให้การเพิ่มเติมประเด็นสำคัญนะครับก็คือว่า หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะไซยาไนด์นั่นมาจากไหนนะ พี่สาวของแอมเนี่ยเป็นเภสัชนะอยู่ที่ราชบุรี นะเปิดร้านขายยา วันนี้กำลังให้เจ้าที่สืบสวนไปเข้าไปค้นอยู่ นะว่าจะได้อะไรบ้าง นะครับเพราะเรามองว่ายาเนี่ยหรือการเรียนรู้เรื่องยาเนี่ยน่าจะมาที่นี่ นะครับนะวันนั้นอันนี้คือเบาะแสที่เขาให้การ
วันที่หมอตรวจผู้เสียหายคนนี้มีการตรวจเลือดมีการตรวจอะไรว่าเจอไซยาไนด์หรือเจอสิ่งแปลกปลอมอะไรไหม
หมอไม่ได้ตรวจเลือด นะหมอไม่ได้ตรวจละเอียด นะคือเพราะว่าเขา ไม่สงวนใจ เมื่อหมอปั๊มหัวใจขึ้นมาเนี่ยนะก็ถือว่าปลอดภัย หมอก็ให้น้ำเกลือให้อะไรไปก็ปลอดภัยแต่หมอเนี่ยไม่ได้ทุกคนไม่ได้สงวนใจ เขาก็ไม่เชื่อเข้าใจไหมครับนะคือผมเข้าใจได้นะฮะโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะครับบางทีเมื่อคนไข้ไม่ติดใจ เขาก็ไม่ ได้ไปรักษาเพิ่ม เพราะการจะไปตรวจละเอียดมันต้องใช้ค่าใช้จ่าย นะครับนะ
ที่บอกว่าไปค้นร้านขายยาพี่สาวของแอมเนี่ยวันนี้เจอข้อมูลอะไรบ้าง
ยังกำลังไปอยู่เพราะผมเพิ่งทราบเมื่อกี้เองก็เลยสั่งผู้กำกับสืบสวนไปนะครับกำลังไปอยู่นะ
ไอ้ ที่กินวันนั้นน่ะไอ้ที่กินวันนั้นน่ะกินไปกี่เม็ด
กินไปเม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยอ้างว่าเป็นยาโควิด
เม็ดเดียว อ้างว่าเป็นสมุนไพรที่แก้โควิด นะครับ
อยากให้ช่วยยืนยันนิดนึงค่ะว่าตอนนี้คุณแอมอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่เรือนจำตอนนี้ศาลไม่ให้ประกันตัวครับ นะตอนนี้อยู่เรือนจำ
ค่ะสรุปแล้วเนี่ยมีเหยื่อที่รอดชีวิตเนี่ยกี่ราย
ตอนนี้สรุปนะเอาที่ถูกต้องตรงนะครับตอนนี้เดี๋ยวชีวิตตอนนี้มี1ราย นะ
ที่รอดเนี่ยเป็นลายที่โดนตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือว่าโดนตอนไหน
ไม่ เดือนกันยาปี65เนี่ย กันยา
แล้วเสียชีวิตเท่าไหร่
65 ส่วน อะไรนะ
เสียชีวิตเท่าไหร่
เสียชีวิตมี11ราย ตอนนี้
11 บวก 1
11บวก1ที่เหยื่อ
ค่ะ
นะ ส่วนอย่างนี้นะครับ รายที่บอกว่ารอดชีวิตเนี่ยกำลังตามตัวอยู่ ไม่ ยังมีอีกรายหนึ่งซึ่งยังมาไม่ถึง
สองราย
แต่เดี๋ยวผมขอดูว่ารายนั้นน่ะใช่เกี่ยวข้องเรื่องนี้หรือเปล่า
สองราย
ไอ้ลายที่ท่านว่าเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรที่รอดล่าสุดเนี่ย
เดี๋ยวรายที่ผมว่าเนี่ยอยู่ขอนแก่นเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าคืออย่างนี้ผมไม่ปักใจเชื่อว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวขอคุยก่อน นะแต่เอาหน้าข้อมูลปัจจุบันนะฮะ ที่เสียชีวิตเนี่ยมี11ราย นะแต่ที่บอก12รายเพราะมันซ้ำกันชื่อมันต่างกันแต่มันซ้ำกันเป็นคนเดียวกันเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมี11รายนะครับ11รายนะครับนะ ในพื้นที่ของอุดรนะครับนะอุดรนครปฐม ราชบุรีและกาญจนบุรี นะฮะ เพชรตัวดีเพชรนะมี 5จังหวัดตัวดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นณข้อมูลณปัจจุบันเป็นอย่างนี้ก่อนนะสื่อจะได้ตรงกันนะครับนะ
รายล่าสุดที่ขอนแก่นเนี่ยที่รอดชีวิตคือยังไม่มีข้อมูลใช่ไหม
เขาเดี๋ยวกำลังให้ติดต่ออยู่
ก็จะเรียกมาสอบเหมือนกันใช่ไหม
ต้องรีบมาสอบนะต้องรีบมาสอบ
ลักษณะที่ขอนแก่นนะคล้ายกับที่ ในรายที่รอดชีวิตงวดนี้ไหม
คล้ายๆกันแต่ว่าผมไม่ทราบรายละเอียดว่าเขากินอะไร เดี๋ยวต้องรีบมาสอบ
แสดงว่าเขาเจอแอมก่อนที่จะเป็นอาการเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเจอก่อนเป็นอาการเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวขอรีบมาสอบก่อนนะฮะแต่วันนี้ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้ก่อน
ลักษณะ ที่ขอนแก่นนี่กินอะไรกินยาหรือว่ากินน้ำอัดลม
ยังไม่ทราบว่ากินอะไรเดี๋ยวผมขอเรียกมาให้ข้อมูลก่อน
ค่ะ
นะครับนะเดี๋ยวณตอนนี้เรามียอดขนาดนี้ก่อนนะแล้วก็วันศุกร์ 10 โมงนะครับผมเรียกดูข้อมูลทั้งหมด วันนี้ความเชื่อมโยงนะครับนะเราพอได้ข้อมูลแล้วจะขอวิเคราะห์ก่อนเช่นก่อนเขาจะก่อเหตุเขาติดต่อใครบ้าง นะหลังก่อเหตุติดต่อใครบ้าง แล้วเอาทรัพย์ไปขายไหนบ้างนะวันนี้เรามีข้อมูลอยู่บางส่วนแล้ว
ตอนนี้เราได้มีการแจ้งข้อหาไอ้ลักทรัพย์ของกับคุณแอมน้ำมั่งเปล่า
เราแจ้งไปก่อนแล้ว นะ คือข้อหาลักทรัพย์เนี่ยแจ้งโดยบ้านโป่ง แต่ข้อหาเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยแจ้งโดยกองปราบ ในการออกหมายจับ นะฮะ
แล้วไอ้ผู้เสียหายที่รอดชีวิตเนี่ยอาชีพเขาเป็นอะไรฮะ
อ๋อเป็นภรรยาของนายตำรวจเป็นภรรยาของรองผู้กำกับซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน เป็นนักเรียนตำรวจรุ่นเดียวกันรุ่น60รุ่นเดียวกับ สามีของแอม
อยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ
เป็นเพื่อนตำรวจด้วยกัน
เป็นรองผู้กำกับไม่โทษเป็นสารวัตรเป็นผบ.ร้อยอยู่ตชด.
เป็นเพื่อนตำรวจด้วยกันกับสามีนะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันด้วย
สามีเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
แล้ว คุณแอมกับผู้เสียหายก็ดันมาเป็นเพื่อนกันอีก
ใช่ ครับ
นะครับตอนนี้มีการตรวจค้นที่จังหวัดนครปฐมบ้านของแอมจะเจออะไรบ้างไหมครับผม
วันนี้เข้าตรวจค้นหมดแล้วทั้งแฟลตทั้งบ้านนะครับแล้วทั้งรถด้วยวันนี้ก็เก็บหลักฐานหมดแล้วเดี๋ยวขอตรวจพิสูจน์นิดหนึ่งนะต้องให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตรวจนะครับถึงจะเห็นข้อมูลนะฮะ
มีพบ
ไอ้ข้อมูลของอดีตสามีของแอมเนี่ยคือเป็นเหมือนเป็นช้อยสำคัญเลยอันเมื่อไหร่จะได้ข้อมูลนะคะว่าเขาเกี่ยวมีความเกี่ยวโยงยังไงบ้าง
ก็ต้องรอดูวันศุกร์ นะครับตอนนี้กำลังไปทำข้อมูลอยู่นะฮะครับ
ตำรวจตั้งข้อสังเกตไหมกับการที่พี่สาวของคุณแอมมีความรู้เกี่ยวเรื่องสมุนไพรและทำให้คุณแอมเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสารไซยาไนด์ด้วยนะ
ก็เนี่ยผมเพิ่งทราบเมื่อกี้ก็เลยตั้งข้อสังเกตเราต้องตั้งสมมติฐานไว้แล้วนะว่าน่าจะเกี่ยวว่าน่าจะมีความรู้จากตรงนี้ นะเพราะพี่สาวเป็นเจ้าของร้านเภสัชร้านขายยาและเป็นเภสัชด้วยนะครับ
อยู่ในเมืองใช่ไหมครับผม
อยู่ในตัวอำเภอ ในโพธารามนะก็เดี๋ยวกำลังเข้าไปตรวจสอบอยู่นะฮะว่าพี่สาวนั้นเกี่ยวข้องหรือไม่การสั่งของพวกนี้มา นะครับนะวันนี้ก็ทำให้เราทราบประเด็นขึ้นเยอะนะครับนะ ก็เดี๋ยว ขอเวลาทำงานอีกสัก2 วันนะฮะแล้วเดี๋ยววันศุกร์จะสรุปให้ฟังนะครับนะว่าก้าวหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้อีกอย่างนึงก็คือผลแพทย์รามานะครับไอ้เคสนครปฐมนะก็พบผลแพทย์รามาผลแพทย์ผ่าศพนะ เคสเหตุที่เกิดขึ้นที่เมืองนครปฐมก็ยืนยันแล้วว่าผลผ่าศพแพทย์ยืนยันแล้วว่าพบสารไซยาไนด์
เคสสารวัตรปูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เคสสารวัตรนะครับก็ตรงกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าที่บ้านโป่งกับที่นครปฐมนะเคสของสารวัตรผู้หญิงที่เสียชีวิตผลผ่าศพตรงกันเกิดจากไซยาไนด์
ไซยาไนด์ในเลือดในกระเพาะในอะไร
ในร่างกาย ในเลือดในเลือดในเลือด
ในเลือดใช่ไหมฮะ
ในเลือดครับในเลือด
วันศุกร์นี้
ในเลือด
ปริมาณมากน้อยเพียงใดสารวัตรปูเนี่ย
เป็นการ
ปริมาณผมยังไม่ได้ถามนะครับแต่ก็เป็นพยานหลักฐานในการที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเป็นอีกหนึ่งคดี เพราะฉะนั้น ตอนนี้ตัวอยู่เรือนจำนะถ้าเรารวบรวมพยานหลักฐานเราก็ต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะสมมติว่า เรารวบรวมพยานหลักฐานได้10 คดีก็ต้องไปแจ้งอีก10 คดีนะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มที่เรือนจำ นะฮะ
วันศุกร์นี้คือสรุปสำนวนเลยไหมคะ
ยังไม่สรุปวันศุกร์ก็ต้องมาดูความก้าวหน้าว่าได้อะไรบ้างใครเกี่ยวข้องบ้างวันศุกร์ก็จะเห็นเพิ่มเติมนะครับว่าใครเกี่ยวข้องบ้างหรือมีใครที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
ค่ะ
นะวันศุกร์นะฮะ ครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ต๋องคะสรุปแล้วไอ้ที่รามานี่เป็นเคสของสารวัตรเคสเดียวใช่ไหม
เคสเดียว
ที่มันไปตรงกับ
ตรงกับ
บ้านโป่ง
บ้านโป่งใช่ใช่ใช่ ผลผ่าศพพบไซยาไนด์
แล้วไอ้
นะ
สารวัตรปูเนี่ยออก
เนี่ยตอนนี้ผลออกแล้วผลออกมาให้ส่ง ในโพธาราม
ที่จะว่ามีคนถามเป็นเคสที่10อะไร
ขึ้นหนึ่งเข้าแล้วกำลังเข้าอยู่ เจอร้านแล้วเจอร้าน
อยู่ในอำเภอเมือง โบราณเป็นร้านขายยา
เมืองหรือโพธาราม
เป็นพี่สาวแท้ๆนะ
ครับสำหรับเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นรองผบ.ตร.นะครับเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับเคสที่รอดนะครับซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งเคสนี้คาดว่าเกิดเมื่อช่วงกันยายนปี 2565 ซึ่งมีการยืมเงินของ ผู้เสียหายไปนะครับ แล้วก็ยังมีตั้งข้อสังเกตไปที่บ้านของแอมนะครับซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับตกเป็นผู้ ถูกกล่าวหานะครับ ว่าตอนนี้ที่บ้านนะครับมีการเปิดร้านขายยาซึ่งเป็นของพี่สาวนะครับซึ่งพี่สาวแอมเนี่ยก็เป็นเภสัชนะครับ ซึ่งคาดว่าสารไซยาไนด์ตัวนี้น่าจะมาจากที่นี่ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับเคสที่รอดมานะครับก็มีการ ได้รับแคปซูลยานะครับจาก ซึ่งมีการรับแคปซูลยานะครับจากแอมนะครับแต่ว่า กินเข้าไปโดยที่แอมอ้างว่าเป็นแคปซูลสมุนไพรรักษาโควิดนะครับซึ่ง ทาง ผู้เสียหายเคสที่รอดที่เดินทางมาวันนี้ก็ได้ระบุว่าตนมีอาการหลังจากกินยาแคปซูลนี้นะครับไป20นาทีนะครับก็เริ่มมีอาการ ผิดปกติทางร่างกายนะครับ แต่ว่าขอให้แอมมาหาแต่แอมบอกว่ายังไม่สะดวกนะครับจนกระทั่ง มีการติดต่อรถฉุกเฉินนะครับให้มารับตัวเอง แล้วก็เดินขึ้นรถฉุกเฉินไปได้นะครับแต่ว่า หัวใจกลับหยุดเต้นกระทันหันตอนที่อยู่บนรถฉุกเฉินแล้วจึงมีการ ปั๊มหัวใจนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยชีวิตนะครับกลับคืนมา ซึ่งสำหรับเคสที่รอดรายนี้นะครับก็ เข้ามาให้ปากคำกับตำรวจที่สโมสรตำรวจ ในวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็เกาะติดอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังมีรายงานเข้ามานะครับว่ามีเคสที่รอดชีวิตอีกหนึ่งเคสนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นซึ่งตอนนี้ทางตำรวจนะครับก็มีการขยาย ผลต่อไปนะครับแล้วก็จะมีการนัดเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สโมสรตำรวจแห่งนี้นะครับ ซึ่งสำหรับ จังหวัดที่ มีการไปก่อเหตุนะครับต้องบอกว่า มีผู้ได้รับความเสียหายนะครับมีอยู่ทั้งหมด5จังหวัดด้วยกันนะครับไม่ได้แก่อุดรธานีนะครับนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีและก็เพชรบุรีครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีการเสียชีวิตที่มีการยืนยันแล้วนะครับก็คือ11รายแล้วก็ตอนนี้ มีผู้รอดชีวิต1รายแล้วก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากผู้รอดชีวิตที่กำลังจะนำตัวมาให้ปากคำนะครับที่นี่เพิ่มเติมนะครับที่สโมสรตำรวจซึ่งคาดว่าจะเป็น ผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งรายซึ่งรายนี้นะครับต้องบอกว่าเราต้องติดตามต่อไปครับว่า เขาจะเป็นเหยื่อจากคดีวางยาฆาตกรรมนี้หรือเปล่าครับสำหรับอีจันเองนะครับก็จะเกาะติดสถานการณ์ คดีนี้ต่อไปนะครับว่ามี เหยื่อรายอื่นๆคาดว่าทางรองผบ.ตร.นะครับบอกว่า อาจจะมีเหยื่อรายอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเกาะติดต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตลง Live ก่อนหากมี ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจันจะรีบมาอัปเดตให้ลูกเพจได้ทราบนะครับยืนยันนะครับตอนนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด11รายนะครับแล้วก็รอดชีวิต1รายส่วนรายที่13ที่มีการรอดชีวิตที่แจ้งเข้ามานะครับต้องรอดูนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับ คดีนี้หรือเปล่านะครับฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับอีจันจะเกาะติดคดีนี้ครับ